ศาลรัฐธรรมนูญ สั่งผู้เกี่ยวข้องยื่นหลักฐานเพิ่มเติมภายใน 15 วัน กรณีพิธา ถือหุ้น ITV ก้าวไกล หาเสียงแก้ม.112 ล้มล้างการปกครอง สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญแจ้งว่าศาลรัฐธรรมนูญได้มีการประชุมหารือ เพื่อนำไปสู่การวินิจฉัย ในกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 ว่าสมาชิกภาพสสของนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 106 ประกอบมาตรา 98(3) หรือไม่ โดยคณะกรรมการการเลือกตั้งผู้ร้องส่งคำร้องขอให้พิจารณาวินิจฉัยกรณีนายพิธาผู้ถูกร้องเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัท ITV จำกัดมหาชน ซึ่งประกอบกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆ อยู่ในวันที่สมัครรับเลือกตั้ง สสแบบบัญชีรายชื่อเป็นเหตุให้สมาชิกภาพสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 วงเล็บ 6 ประกอบมาตรา 98(3) ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยตามมาตรา 82 วรรค 2 และขอให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ตำแหน่งสสของผู้ถูกร้องว่างลงนับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัยให้แก่คู่กรณีฟังตามรัฐธรรมนูญมาตรา 115 วรรค 1 วงเล็บ 2 ผลการพิจารณาศาลรัฐธรรมนูญอภิปรายเพื่อนำไปสู่การวินิจฉัยแล้วเห็นว่า เพื่อประโยชน์แห่งการพิจารณาให้บุคคลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำความเห็นและจัดส่งเอกสารหลักฐานตามที่ศาลรัฐธรรมนูญกำหนดยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน 15 วันนับแต่ วันที่ได้รับหนังสือ นอกจากนี้ศาลรัฐธรรมนูญยังได้ปรึกษาหารือ กรณี นายธีรยุทธสุวรรณเกษรทนายความยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 ว่าการกระทำของนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและพรรคก้าวไกลที่เสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่พ.ศ.เพื่อยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้ง และยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญ มาตรา 49 วรรค 1 หรือไม่ ต่อมานายพิธาและพรรคก้าวไกล ยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาพร้อมบัญชีระบุพยานฉบับลงวันที่ 26 กันยายน 2566 ผลการพิจารณาของศาลได้มีการอภิปรายเพื่อนำไปสู่การวินิจฉัยเพื่อประโยชน์แห่งการพิจารณาให้บุคคลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำความเห็นและจัดส่งเอกสารหลักฐานตามที่ศาลรัฐธรรมนูญกำหนด ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน 15 วันนับแต่วันที่ได้รับหนังสือ
หลายเผ่าพันธุ์ในโลกนี้ไม่มีชาติ แผ่นดินแตกสาแหรกขาด ต้องร่อนเร่ ไร้หลักยึด แหล่งรวมใจไม่ให้เขว เป็นได้เพียงแค่กลุ่มคนพเนจร เราเป็นไทยอยู่มาได้ถึงวันนี้ หนึ่งด้วยเพราะ พระมหาบารมีตั้งแต่ก่อน ทรงปกป้องพาแผ่นดินผ่านหนาวร้อน ให้ลูกไทยหลับตานอน อาศัยกิน บุญคนไทยที่ยังมีพระมหากษัตริย์ ความเป็นไทยจะยืนหยัดไม่รู้สิ้น ไทยทุกคนจึงภักดีพระเจ้าแผ่นดิน ด้วยทวินพระมหากรุณาธิคุณ ทุกพระองค์
บนแผ่นดิน ที่มีชาติศาสตร์กษัตริย์ ลอยรัก ทุกดวงใจให้เป็นหนึ่ง ลูกหลานเอ๋ยว่าวันนี้มาถึง ข้าหวนคำหนึ่งจะซาบซึ้งบรรพชน บูรพ กษัตริย์ที่อาจหาญกล้า ปกป้องนำพา แผ่นดินนี้ให้รอดพ้น กว่าจะเป็นไทย ให้เราเกิดได้ทุกคน รวมเป็นเหตุผล แห่งการสร้างอุทยาน ราชภัฏ แห่งความจงรักภักดี ที่คนไทยมี ต่อสถาบันอันยิ่งใหญ่ บอกเตือนลูกหลานอย่าลืมที่มาที่ไป รักความเป็นไทย ยิ่งใหญ่เกินเห็นแก่ตน มีแผ่นดิน วันนี้เรายังมีชาติ มีเบื้องพระบาท แห่งองค์ภูมิพล ใต้ฟ้าคืนนี้มีเราเท่า กันทุกคน มีความสุขล้น บนแผ่นดินพระราชา มีบูรพกษัตริย์ที่อาจหาญกล้า ปกป้องนำพา แผ่นดินนี้ให้รอดพ้น ว่าจะเป็นไทย ให้เราเกิดตายทุกคน รวมเป็นเหตุผล แห่งการสร้างอุทยาน ราชภัฏ แห่งความจงรักภักดี ที่คนไทยมี ต่อสถาบันอันยิ่งใหญ่ บอกเตือนลูกหลานอย่าลืมที่มาที่ไป หลักความเป็นไทย ยิ่งใหญ่เกินเห็นแก่ตน มีแผ่นดิน วันนี้เรายังมีชาติ มีเบื้องพระบาทแห่งองค์ภูมิพล ใต้ฟ้าพื้นนี้มีเราเท่ากันทุกคน มีความสุขล้น บนแผ่นดินพระราชา